โอ้โห
โอ้โห
รู้ยังที่อยุธยามีสวนสัตว์เปิดใหม่แล้วนะ
ใหญ่มากเลย
น้องๆที่นี่ฉลาดมาก โอ้โห ดูดิมาโชว์ตัวให้เราถ่ายเลย แถมยังได้ใกล้ชิดกับน้องแบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน ดูดิ โอ้โห มายืนบนมือครับเพื่อนๆโหน่ารักขนาดนี้อยากได้กลับไปเลี้ยงเลยอ่ะ การเที่ยวสวนสัตว์ในครั้งนี้ของเราจะเป็นยังไง ไปดูกัน แล้วสวนสัตว์ที่เราจะไปในวันเนี้ยมันอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เอง
จริงเหรอ
จริงสิเดินทางง่ายมาก ขับรถจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงครึ่งเอง เนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้โห แต่รถติดมากเลยเนี่ย
นี่มันหน้าสวนสัตว์แล้วเนี่ย
แล้ววันนี้มันอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิคนเยอะมากเลย เยอะทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยวันนี้มันหยุดนี่นา
โอ้ยวันธรรมดาน่าจะไม่เยอะขนาดนี้นะ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ ตอนนี้เราก็จอดรถใช่ไหมเราจอดรถกันอยู่นู่นคนเยอะมาก บอกเลยว่าโคตรเยอะ
รถเยอะมากไม่คิดว่าเฮ้ยคนจะมาเที่ยวที่นี่เยอะขนาดนี้แต่ว่าพอดูว่าเข้าใจแล้วว่าสวนสัตว์แม่งโคตรใหญ่
ดู นู่นต่อคิวกัน
ไปเราไปดูข้างในกันเถอะ
ดูจอดรถโอ้โห
ไปดูข้างในกันเถอะ
มางั้นเดี๋ยวเราไปดูคนข้างในดีว่าจะเยอะเหมือนรถที่จอดหรือเปล่า ไป มาถึงทั้งทีก็ขอแวะถ่ายรูปกับป้ายหน้าสวนสัตว์ก่อนแล้วกัน โอ้โห รถเยอะมาก แต่อยากจะบอกว่าที่จอดรถเยอะกว่า อาการเป็นไง
ฮะร้อนค่ะ
ร้อนจัด
ร้อนมาก
ไอเราก็ไม่เอาร่มมาด้วย
ร้อนไม่หวัดไม่ไหว อันก็คือถ้าเอามือออกเล่นแบบ กูตายได้เลยนะ ไปเถอะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราก็มาแวะซื้อตั๋วกันก่อน
แล้วตั๋วมีราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ผู้ใหญ่ 150 บาท เด็กแค่ 50 บาทเอง
โอ้โห ไม่แพงเลยเนี่ย อยู่ได้ทั้งวันเลย
ใช่ ของกินก็มีด้วยข้างใน
อันนี้ไงมันมีอันนี้ด้วยเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าน่าจะต้องเสียเงินเพิ่ม
นู่นสีเขียว
น่าต้องเสียเงินเพิ่ม
เดี๋ยวดูก่อน ไป นั่งไหมเอาไปเปล่า
กลัว
ไม่กลัวเอากลัว
กลัว
ไอ้ลูกๆมันวิ่งมายุ่งเลย
ยีราฟขึ้นทางไหนอะ ไปทางไหน
นี่ป่ะ นี่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ
ใช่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 
เราจะไปดูยีราฟด้วย
มีห้องละหมาดด้วย
อ๋อนี่ครับ อันนี้มีห้องละหมาดด้วยสำหรับ อิสลามใช่ ไม่ซื้อมันไม่เดินมา
เออไม่ใช่ซื้อแล้วมันไม่เดินมา หาเหลือไปให้มาลายให้กระต่ายได้นะคะ
อ๋อให้อย่างอื่นได้ เขาบอกยีราฟอิ่ม ยีราฟอิ่มทำไงดี นี่ยีราฟมันอิ่มหรือแบตหมดครับเนี่ย นิ่งมาก ถัดมาแล้วก็มาเจอกับน้องหงส์เฮ้ยทำไมน้องตัวสีดำอ่ะ
ไม่คุ้นตาใช่ไหมล่ะ
ใช่ไม่คุ้นตาเลย
โหก็แค่สีดำหงแดงเรายังเห็นอยู่ทุกวันเลย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือตัวอะไรอะ
น่าจะเป็นชะนีนะ
โหโหนไม่หยุดเลย แข็งแรงมากเลยเนี่ย
ผิวเหลือเกิน เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
ก็ชะนีไง
โอ้มันมีสองสีเหรอ
เฮ้ยดูดิ ผมเท่ไหมครับ
โอ้ยนี่มันเล่นกล้องนี่มา มันดูงานนะเนี่ย
เชิญตัวหน่อยเชิญตัวหน่อย
ไว้จากอะไรดำไปนะ แล้วทางสวนสัตว์เขาก็มีรถม้าให้เช่าด้วยนะ นั่งชมรอบสวนสัตว์ได้เลย ใครอยากลงตรงไหนเขาก็จอดให้
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
โคอาที
โคอาทีเหมือนโคอาล่าปะ
เหมือนปะล่ะ และสัตว์ตัวต่อไปที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ขณะนี้คือโคอาที อาศัยอยู่ที่ในอเมริกาใต้และอเมริกากลาง และอาหารของพวกมันก็คือสัตว์ขนาดเล็ก ให้อาหารม้าลาย เราเมื่อกี้ยีราฟมันอิ่ม เรามาให้ม้าลายแทน
เรายืนตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันจะเดินมาหาเราใช่ไหม
ได้ น่าจะมานะ โอ้ย
เฮ้ยตัวกลัวเหรอ
โดนมือ
มือฉัน
อร่อยเปล่า อร่อยแหละดูท่าอร่อยแหละ มาลายอ้าวมาลาย มาลาย หน้าคล้ายกันเลยอ่ะ <laughs> น้องๆน่ารักกันใช่ไหมล่ะ เรามาป้อนอาหารกันต่อดีกว่า ดูปากดิโอ้ยขอแกล้งน้องนิดนึง ใช่ป่ะ ให้ได้หมดเลยมีเขาบอกมีม้าแคะ
ไม่มีม้าลายมาแคะแล้วก็จริง
อูฐด้วยป่ะ
ในอุด
อูฐไม่น่าได้ป่ะให้อูฐป่ะ
ได้ เราจริงๆมันให้ยีราฟได้แต่ว่ายีราฟอิ่มแล้ว
เออแล้วอิ่มแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ
เอ้าไม่เคยเห็นม้าแคระหรอ
โหยตัวเล็กมากเลย
อย่าบูลลี่น้องนะ
โหน่ารักอ่ะ
ไหนของกินนะ
อุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
ของกินอยู่ไหนครับ
ไม่มี
ขอกินด้วยได้ไหมเนาะ ขอหน่อยเนาะสุดหล่อสักคำหนึ่งได้ไหม
อ่ะเอาไปเห็นตื้อไม่เลิกเลยให้อันเดียวพอแล้วนะ
ขอเชิญชวนลูกค้าให้อาหารน้องอูฐของเราได้นะคะเชิญค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
บ้านอูฐยินดีให้บริการค่ะ
ตัวเราบ้าง คอมันยาว
เชิญชวนลูกค้าให้อาหารน้องอูฐของเราได้นะคะ
<laughs> แล้วก็กินแรงเหลือเกิน
เธออย่ากินมือฉันสิ
เฮ้ย
เดี๋ยวดิ
<laughs> แล้วก็ไปแกล้ง
สวัสดีโซเชียล
<laughs> แดงว่า
อันนี้มันคงไม่ยอมแล้วพี่ไม่ต้องให้มันแล้ว
ให้เลย อันนี้ก็อยากแนะนำนะใครที่มีทรัพย์เยอะๆก็แนะนำให้ซื้ออาหารให้น้องทุกกรง แต่อันนี้เราทรัพย์น้อย
อุ๊ย
เรามาดูกันที่โซนต่อไปกันดีกว่าเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
นี่ตัวอะไรเหมือนกระต่ายเลย
แต่โดดเหมือนจิงโจ้เลยนะ
เหมือนกระต่ายมากกว่า
เขาว่าจิงโจ้นั้นเนี่ย
แล้วทำไมจิงโจ้ตัวเล็กจังเลยอ่ะ
จิงโจ้พันแคะไง
อุ้ยดูกล้ามสะโกน้
โอ ยได้ฟิตเนสมาปะเนี่ย
จะโดนต่อยไหมอ่ะ
ว้าว ทำไมชื่อเจ้ายาวจังมันทำให้ข้าเรียกยากมากเลยนะ
เรียกยากตรงไหนพวกเรามีชื่อว่าพาราทาโกเนีย พูดสิ
พาราทาโกเนีย ดังขึ้นอีก พาราทาโกเนีย
แล้วก็ดูมาเหนื่อย เหนื่อยแล้วยังมาดู เราดูมากี่อย่างนะไม่ถึง10ปะ
ยังไม่ครบเหลืออีกหลายอย่าง
ใช่ เหลืออีกเยอะเหลืออีกเยอะ ก็จะพยายามเก็บให้หมดนะไม่รู้ว่าแบตจะพอเปล่า อืม โอ้ยนี่ ส่วนมากก็จะกินพวกแครอทนะ แครอทเอ้ยมีไข่ด้วย อ๋อฝรั่งแอปเปิ้ล แครอท
มาขอไอ้นกแก้วมาขอ
อ๋อมาคอเหรอ
กินวิงก็คือป่านไก่ปีกสีเขียว
อ๋อ อยู่ข้างบน แล้วนู้นอะไรอ่ะ เอ้ยอันนี้นกนี้นี่หว่านกเงือก นู่นนกแก้วเนี่ย
เป็นมาคอเหมือนกันแต่ว่าตัวเล็ก
ใช่ เสียงดังมาก ระวังนะแก ถ้าซื้อไปเลี้ยงที่บ้านนี้ นอนอ่ะ ตอนต่อไปก็ไปจระเข้
ก็คือเหมือนว่าที่บอกว่าปิด5 โมงอ่ะน่าจะปิดขายบัตรอ่ะ5 โมงแต่ข้างในอ่ะยังเดินดูได้อยู่
อ่า อ่าเราน่าจะได้ประมาณ6 โมงมั้งเนี่ย
เอาจริง2 ชั่วโมงนี่ว่าเดินไม่ครบนะ
เออ
เดินดูด้วยอะไรด้วยเยอะมาก
แวะทุกอย่าง
แล้วทุกอย่าง
เราไปดูไอ้เข้กัน ใช่เหรอ
ใช่ฝั่งนี้น้ำเค็มนี่น้ำจืด
โอ้ย โอ้โหนี่มันโคตรไอ้เข้ปะเนี่ย
โหนอนเรียงเต็มกันไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเขามีให้อาหารด้วยเหรอ
ใช่ไม้ละ50 บาท
โอ้โหน่าสนใจมากเลย
นี่นี่ไปดูไปดูว่าเขาให้อาหารกันยังไง
อุ้ย
ดูดู
อือหือ
จะให้ไม่ให้จะให้ไม่ให้
น่าสนุกมากเลยอ่ะ โอ้โห กัดแรงมากเลยถ้าเป็นกระดูกคนเนี่ยหักแล้วเนี่ย
ลงไปก็ไม่เหลือ
อันนี้คือตัว อะไรบาบาบาลานะ
มันคือหนูยักษ์ คาปิบาร่า
ใกล้เกิน
ตัวขยับมาฝั่งนี้
น้ำหนัก เนี่ย
เรียกมาเรียกมา
ไปไหนล่ะหนี ไม่เคยมาใกล้ขนาดนี้เลย ปกติบางที่เขาไม่ให้เข้าไง
ไม่
ก็ร้อนนิดนึงนะ
ไม่นิดนึง
แนะนำให้เอาร่มมา แนะนำเลยว่าต้องเอาร่ม
นี่ item
นะ พัดลมอีกอย่างหนึ่ง
เบอร์3เบอร์3
ชื่นใจไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อันนี้ก็แฟน อันนี้ก็แฟน
นี่มันใช่เต่าพันปีปะเนี่ย โหยสวยมากเลยน่ายกกลับไปไว้ที่บ้านจัง ขอยกไปได้ไหม เฮ้ยมันทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า อันนี้แล้วมันก็จะเป็นที่ที่เรามาท้ายๆแล้วแหละใช่ป่ะ อันนี้เป็นเวลา
มีมันมีอีกมีอีก
ใช่มีอีกเยอะแต่
แต่เดินไม่ไหวอะ
ใช่ไม่ไหวแล้ว
กว้างมาก
4 โมงจะ5 โมงละ
กว้างมาก
ก็ใครที่มาแล้วคิดว่าเดินไม่ไหวก็มันก็มีแบบม้าใช่ป่ะ
ๆใช่
รถม้าแล้วก็
รถม้ามันจะให้ขี่แล้วก็ลากเราให้นั่งชมไปเรื่อยๆ300
ใช่ชมไป แต่ไม่รู้ว่าจอดน่าจอดแวะได้ป่ะ
น่าจะได้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อืม แต่คือ
รถม้า 300นะถ้าใครจะมานั่งน่าจะนั่งได้ประมาณ3 คนสองคนแหละ
นั่งได้เยอะ
เยอะเหรอ
มันเป็นสองฝั่ง
อ๋อเป็นสองฝั่ง ก็เราไม่นั่งเราเดินอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรทำอะไรหนู สนใจเว้ยสนใจเว้ย มองกล้องด้วย แล้วเมื่อตอนนี้เราก็ได้ เดินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็5 โมงแล้ว ใช่เขาก็เริ่มเก็บของใช่เก็บของแล้ว
5 โมง
ก็วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
คือถ้าจะมาอยากให้มาตั้งแต่ประมาณเช้าเช้าเลยจะมีเวลาเดินเยอะมาก
ใช่ แล้วก็ถ้ามาช่วง
อันนี้นี่เรามาถึงประมาณเท่าไหร่3 โมงกว่าๆใช่ป่ะ
ใช่3 โมงกว่า
อ่ะประมาณชั่วโมงครึ่งนี่คือยังเดินไม่รอบเลยนะ
ใช่เลยไม่รอดมันมีอยู่เยอะอ่ะ
เดินหลงด้วยกว้างมาก
ใช่ แล้วก็เดินได้เท่านี้แหละ ก็ถ้าเกิดชอบฝากแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ และคลิปหน้าเราจะไปไหนกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะ ตอนนี้ขอตัว กลับบ้านก่อน ไม่ไหวแล้วดูสภาพ ครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปที่ไหน